ก็กล่าวสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งครับ โอ้เต็มถนนเลยครับปานเจริญครับผม โอ้เขาเกี่ยว ใกล้จะเสร็จแล้วครับเนี่ย สี่คันเลยครับ มาธุระมาเจอพอดีครับขอ ลงถ่ายหน่อยครับผม ปานเจริญการช่างครับผม เอฟ ซี ขอถ่ายหน่อยครับวันนี้ผ่านมาเจอพอดีเลยครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งด้วยนะครับผม นะ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานาคนครับผมเจ้าสองพันยี่สิบครับผม เอฟ ซี ปานเจริญการช่างครับของดีไซน้อยเมือง นนทบุรีครับผม สม ตัวตนของคนจริงครับผม เอฟ ซี ไหนๆก็ผ่านมาแล้วก็พอได้สักคลิปหนึ่งก็ยังดีครับผมท่านผู้ชม อ่าแปลงยาวๆเลย ตาข้าวพันธุ์อะไรครับตา ข้าวพันธุ์อะไรครับ
ข้าวไอ้ไอ้นั่น หกหนึ่ง
หกหนึ่ง หกหนึ่งอ๋อข้าวพันหกหนึ่งครับผมกี่ไร่ครับตาเนี่ยจะเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
เกี่ยวแปลงเสร็จแล้ว
อ๋อทั้งหมด ห้าสิบไร่
ยี่สิบไร่แปลงนี้หกสิบไร่
หกสิบเป็นแปดสิบนะครับอ๋อแปดสิบไร่ครับของตาพันหกหนึ่งครับผมข้าวพันไทยครับผม ข้าวนาปรังครับผม ครับ ก็รถอาจจะติดหน่อยขออนุญาตหน่อยครับผม ขับมาเจอพอดีก็ได้สักคลิปหนึ่งก็ยังดีครับผมท่านผู้ชม ตาก็ได้ราคาเนาะตาเนาะประมาณหมื่นพันการันตีได้ โอ้มาสามคันแล้วก็ตู้แอร์ด้วยครับผมวันนี้ อันนี้อีกยี่สิบไร่ เอออย่าเพิ่งมาเด้อฝน มาแล้วครับ ก็ช่วยกันครับก่อนฝนจะตกครับผมท่านผู้ชม ก็อย่าลืม อันนี้ตัวสองพันสิบแปดครับผมท่านผู้ชมข้าวพันหกหนึ่งเหมือนกัน เจ้าสองพันสิบแปดครับผม ของดีอำเภอไทรน้อยครับผมจังหวัดนนทบุรีครับผม เอฟ ซี ได้แค่นี้ก็เอาครับผม ลิขิตฟ้าลือจะสู้มานาคนครับผมเหมือนเดิมครับผม คำคมได้ใจจริงๆเลยครับผม เลดด้านๆเลยครับสวยๆเลยครับผม เอฟ ซี ดันไปกันยาวๆเลยครับ บรรยากาศดีเหมือนเดิมครับวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม ครับ
ไอ้แจ้ก็ไม่มีวันนั้น
เต็มอุ้มพอดีเลยครับนี่
ใครวันไหนปอ
รอรถขนข้าวครับผม
ลูกไอ้โกเหรอไอ้โอเหรอ
สองพันสิบเก้า สองพันสิบแปด ครับผม
เพราะวันนั้นหาไปแจ้ตรงข้างบ้าน
หมุนบ่
ครับรถเกี่ยวรถเกี่ยวครับ
ก็ไม่
ว่าแต่ดูดิบ่
ครับ มากับลูกชายก็เลย มึก เออ ไปพาไปดู ที่ขับรถมันติด ไปเดี๋ยวครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับวันนี้ ก่อนฝนตก ตกที่วังน้อยเมื่อกี้
อืม
รังสิตปทุม
ตรงนั้นขาประจำด้วย
ครับ ตก
ตกตลอดทุกเที่ยวอ่ะถ้ามาก็มาทางนั้นอ่ะ
ครับ ทางนู้นตกอย่างหนักเลยครับ ดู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  สายพานแฝดครับผม ฮีโน่ น่าจะ เจ โอ แปด ซี หรือเปล่าครับผม เครื่องยอดฮิต ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะคนครับผม สเปคเดิมครับสเปค ไม่ค่อยเปลี่ยนมากครับผม มาแล้วครับ ดู
ปตัว
ดู ไม่กลัวนี่ กลัว มาแล้วครับ โอ้ สี่คันยี่สิบไร่คนละอุ้มเลยครับ เก้าสองพันยี่สิบเต็มทุกอุ้มเลยครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยว นี่สามชาสามชาครับผม สามชามาแล้วครับ ตู้แอร์ปานเจริญการช่างครับผม ขอได้ถ่ายนิดๆหน่อยๆก็เอาครับผม เอฟ ซี เมื่อกี้มันรถผมแอบข้างถนนแล้วมันตกล่องครับผม ดีนะได้พวกพี่เขามาช่วยครับผม ก็ขอขอบคุณทีมงานพี่เขาด้วยครับ ทีมงานปานเจริญการช่างครับผมรถ <laughs> ติด ขอบถนนพอดีเลยครับผม พอดีแอบ แอบรถ กลัว รถมันวิ่งไปวิ่งมาลูกชายนอนในรถก็เลยแอบไป เลยได้ถ่ายแค่นี้หน่อยๆเดียวก็พอครับผม ตู้แอร์หวานฉ่ำเลยครับ นี่ เรียบร้อยแล้วครับพรุ่งนี้ครับผม นี่ เครื่องเสียสักหน่อยเครื่องเสียง ให้เฟียวฟ้าวเฟียวฟ้าวหน่อยครับผม นี่เสียงนิ่มๆเลยครับ เอกลักษณ์ปานเจริญก็ เนียนๆอย่างนี้แหละครับผม เลดด้านเลดด้าน แล้วแต่ลูกค้าสั่งได้ครับผม ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม เอฟ ซี คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆเนี่ยนะครับเขาช่วยครับผม <laughs> ตกล่องขอบ คอนกรีตครับผม เอฟ ซี ก็ทำคลิปผิดพลาดประการใดก็ขอโทษ ขออภัยไปทาง YouTube และ เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชมด้วยครับผม ขอบคุณครับ
ที่ แปด
แกนั่นของแท้แกบอกว่าแกไม่โขกแกฉันก็เลยต้องลองไปบอกแม่ขอกระตังสองร้อยให้มาแกฉันยืนดูกัน